เนี่ยครับ หลังจากดึงฝั่งโน้นลงมาแล้วแล้วก็ดึงมาจนสุดแล้วนะครับ ค่อยๆไล่นะครับ ครับ ตรงรูดตามมุมพวกนี้เราต้องหาเหล็กนะครับรูดไล่นะครับเวลา นั่นนะครับต้องดันให้ลงนะครับนี่ครับอย่างที่ช่างแม็กไล่นี่ครับ หาเหล็กกลมๆนะครับหรือเป็นด้าม คีมด้ามใดที่มีพลาสติกหุ้มนะครับไล่ดันนะครับ เพื่อที่จะ นี่ครับเก็บตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะครับเวลาขึ้นเหลี่ยมขึ้นมุมอะไรพวกนี้ครับเราต้องใจเย็นๆ อารมณ์ร้อนเป่านะครับเก็บไล่ดีๆนะครับละเอียดละเอียดนะครับถ้าเราไล่ไม่ละเอียดเนี่ยมันจะเป็นหนังคางคกเป็นหนังย่นนะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ นะครับ พวกนี้นะครับมุม slope มุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องค่อยๆเก็บนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ต้องมาไล่ทีหลังนะครับไล่ลงล่างด้านล่างนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับแล้วก็ต้องตัดแล้วก็ไล่เก็บด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงไหนไม่เข้านะครับ เข้ายากเราก็ต้องเอาลมร้อนเป่านะครับ แต่ที่แน่ๆที่แนะนำก็คือ ใจเย็นๆนะครับ นี่ครับทีมงานแอบดังนะครับใครอยากได้เครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นตู้บลูทูธนะครับหรือตู้บ้านหรือว่าเป็นตู้มิดโลนะครับทุกอย่างนะครับรับประกอบทำหมดนะครับ นี่ครับโดยช่างแม็กนะครับ อาจารย์แม็กแอบดังครับผม ติดต่อได้นะครับ 0838473535 นะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับอยากได้ชุดแบบไหนนะครับมีของอยู่แล้วอยากให้เราทำให้ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่มีอยากให้เราจัดชุดให้ก็ได้นะครับ ราคาก็ตามชุดนะครับ ราคานะครับชอบของแบรนด์ไม่แบรนด์ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวเรานะครับนี่ครับ แล้วก็รับ เดินระบบใหม่รับจูนเสียงนะครับทุกอย่างนะครับ ของแอบดังนะครับ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ครับทำเครื่องเสียงนะครับ เป็นงาน handmade นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเครื่อง CNC นะครับ มีแต่จิ๊กซอว์ กับสว่าน <laughs> กับโต๊ะเครื่องเลื่อย นี่ครับแบบเดิมๆนะครับแบบดั้งเดิมนะครับทำแบบดั้งเดิมมาเลยนะครับนี่ครับ การหุ้มหนังหุ้มอะไรนะครับ ทุกอย่างนะครับ นี่ครับใครที่ชอบงาน handmade นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ รับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มรถไม่ว่าจะเป็นขัดไฟ หน้ารถเหลืองขุ่นมัวนี่รับขัดนอกสถานที่ด้วยนะครับขัดฟืนขัดไฟนี่ติดต่อได้นะครับ 0838473535 นะครับ ร้านอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา 27/1 ซอยวัดขวัญสะอาดนะครับ นี่ครับวัดนะครับ บ้านอยู่ข้างวัดเลยนะครับ ซอย 1 ซอยแรกเข้ามาเลยนะครับ ติดกับ กำแพงวัดเลยนะครับ วัดขวัญสะอาดนะครับ กด GPS มาได้เลยนะครับ วัดขวัญสะอาดหมู่บ้านพฤกษา 27/1 นะครับ กดวัดขวัญสะอาดมาก็ได้วัด GPS นะครับ มาถึงเลยนะครับ มาง่ายๆนะครับ ถนนสุขุมวิท 77 วิ่งตรงยาวเลยนะครับ หรือจะมาขึ้นมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีมาลงลาดกระบังก็ได้นะครับ วิ่งง่ายๆนะครับ มอเตอร์เวย์ไม่ได้เสียตังค์นะครับ ถ้ามาลงลาดกระบังนะครับ ขึ้น ยาวๆมาเลยนะครับ นี่ครับ ทางมานะครับ ฝากไปด้วยนะครับ นี่ครับ กำลังหุ้มหนังนะครับ หนังดำนะครับ กับชุดตู้นอนนะครับ ใครที่อยากรู้วิธีการทำอยากดูเพื่อเป็นแนวทางก็เข้าไปดูได้นะครับ ช่องทองพูนอีสานออนไลน์นะครับ ใน ช่อง YouTube นะครับ บ้านแดงนะครับ ช่อง YouTube นะครับ คลิปสั้นคลิปยาวลงไว้ให้ดูอยู่นะครับ ทุกแบบทุกสไตล์นะครับ การเดินสาย การใส่แบตเตอรี่ การวางสายทุกอย่างนะครับมีให้ดูนะครับ ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ หลังจากไล่แล้วก็กรีดออกนะครับ ตรงนี้ที่ไม่เอานะครับแล้วก็กรีดออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ การหุ้มหนังนะครับ แผงซาวนะครับ ดอก 8 นิ้ว 4 ดอกนะครับ แล้วก็แหลมนะครับ นี่ครับ ตรงไหนไม่เอาเราก็จะกรีด จวดจัดจวดจัดเลยครับ ทีนี้เราไล่ได้แล้วนะครับ ไล่ตามจุดตามอะไรได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กรีดนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ช่างแม็กรูปหล่อ ครับออกแบบทุกอย่างเลยครับ ออกแบบตู้ออกแบบแผงซาวนะครับ ออกแบบเองทุกอย่างนะครับ อยากได้แบบไหนหรือมีแบบอยู่แล้วอยากให้เราแกะแบบให้ก็ได้นะครับ หรืออยากให้เราออกแบบให้เลยก็ได้ทุกอย่างนะครับ นี่ก็ออกแบบเองเลยนะครับทีมงานช่างแม็กก็ออกแบบเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงซาวไม่ว่าจะเป็นตู้นะครับ ทุกขนาดทุกอย่างนะครับ ประสบการณ์งานมากกว่า 40 ปีนะครับ กับการทำงานนะครับ ตั้งแต่ออกโรงเรียน 15 ปี <laughs> ทำเครื่องเสียงครับ จนเท่าทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ อยากจะดังเหมือนกัน <laughs>
มาดังติ เอาซ้ำนี่ละ
นี่ครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ขีดนะครับ ขีดตัดออกครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากติดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ หรือเสียง ที่มีอยู่แล้วเครื่องที่มีอยู่แล้วอยากเดินระบบใหม่หรืออยากจูนเสียงใหม่ก็ได้นะครับ เข้ามาเลยนะครับ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ อยากได้ชุดใหญ่ชุดเล็กชุดแบบไหนไม่ว่าจะเป็นตู้บลูทูธ หรือเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ แบบไหนโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ 0838473535 ครับ ทีมงานแอบดังนะครับ ราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะครับ บอกได้เลยนะครับ คุยกันได้นะครับ นี่ครับ ครับหุ้มหนังสวยๆฝีมือเนียบๆนะครับแบบปานีตนะครับ ทุกจุดนะครับ งานนี้บอกได้เลยว่า เนียบทุกจุดนะครับ ครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นี่ครับหลังจากนั้นเราก็ตัดหนังนะครับที่ว่าเราดึงเสร็จนะครับรีดเสร็จอะไรเสร็จแล้วครับเราตัดหนังออกนะครับส่วนเกินนะครับเนี่ยครับ ก็เฉลี่ย แบบนี้นะครับเนี่ยครับตัดแล้วก็รีดลงดีๆนะครับ พวกขอบพวกอะไรนะครับเนี่ยครับ ตัดแล้วก็รีดนะครับ นี่ครับกับการทำงานนะครับ ตรงไหนไม่ดีเราก็รีดลงนะครับ หน้าดอกนี้ก็จะตัดออกนะครับ ตัดมันเป็นช่องนะครับใส่ดอกถ้าไม่ตัดออกใส่ดอกลำโพงไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ครับ การทำงาน ไล่ดีๆนะครับนี่ครับ ทุกจุด ตรงมุมตรงในขอบเล็กน้อยพวกนี้นะครับต้องไล่ดีๆนะครับนี่ครับมันจะเป็น นั่นอยู่นะครับ การทำงานนะครับ ขยับกล้องให้ดูนะครับมันไม่เห็น อาจจะมืดนิดนึงฝนเงาฝนตกนะครับ นี่ครับไล่ดีๆนะครับ ตามมุมตามโค้งพวกนี้นะครับนี่ครับ จุดพวกนี้ต้องรีดลงดีๆนะครับนี่ครับ ตามมุมนะครับ งานพวกนี้เจาะออกหมดนะครับพวกหน้าดอกพวกนี้เจาะหมดนะครับเนี่ยต้องไล่เจาะในช่องเก็บของนะครับ เป็นช่องเก็บของ ตัวนี้จะมีอะไรปิดหรือเปล่าช่างแม็ก
มีครับมันเปิดปิดเฮ็ดปิดธรรมดาเด้
อ๋อเป็นฝาปิดธรรมดานะครับเพราะเป็นช่องเก็บของเฉยๆนะครับ
บ่ได้เฮ็ดเกะเด้ ปิด มัน เปิดยากอยู่ ติดกับเบาะ
นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้รีดดีๆนะครับตามมุมที่ว่ามันลงขยักกันอยู่นี้นะครับเป็นชั้นสองชั้นเป็น step อย่างเงี้ยต้องรีดดีๆนะครับ ลมร้อนเป่าเราก็ต้องรีดดีๆนะครับ นะครับ การทำงานนะครับ วันนั้นเป็นผ้าดำนะครับที่ว่าทาเรซินนะครับวันนี้เป็นหนังดำนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้ว หุ้มหนังแผงซาวนะครับใกล้แล้ว กำลังไล่ครับ วันนี้ทำงานสบายช่างแม็กไม่ได้ใส่แมสถ้าวันไหนตัดไม้เขาได้ใส่แมสนะ นี่ครับเริ่มจะเสร็จแล้ว
ใส่แมส
นี่ครับกรีด เปิดหน้าดอกนะครับ หลังจากที่ว่าเราดึง ต้องดึงให้ได้ทุกส่วนก่อนค่อยเปิดนะครับหน้าดอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากกรีดแล้วก็ ไล่นะครับ ลูบให้ติดหน้าดอกดีๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ กรีดให้เป็นดอกทานตะวันเลยนะครับ
ดอกทานตะวัน
ไล่รีด
ต้องไปตัดออกให้เจ้า
หลังจากนั้นก็กรีดออกนะครับ
มาแล้ว
พูดอะไร
เจ้าของ
อ๋อ
ใส่สีดำด้วย
นี่ครับเรียบร้อยนะครับต้องไล่แบบนี้นะครับเดี๋ยวแกะอยู่นะครับ
โอ้สวัสดีครับผม ไปใช้มือ